สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊และร้าน Pusitarr ยีนจะมาลงรีวิว สามสี่ ส่วนนะคะ สามสี่ ส่วน รอบนี้เนี่ยจะเป็นงานรวม US นะคะ รวม US หลักๆแล้วนะคะ จะมี Lee Levi's และ Wrangler โดยส่วนใหญ่นะ Lee Levi's Wrangler ส่วนใหญ่จะมี สาม แบรนด์นี้อาจจะมีแบรนด์อื่นปนบ้างนะคะที่เป็นแบรนด์รวม US นะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยจะมีแค่ สาม แบรนด์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ และที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยคือ Levi's นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะที่ปูจะโชว์ให้ดูตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น สินค้าจะมีเยอะกว่าที่ปูวางให้ลูกค้าเห็นนะคะปูจะมาลงรีวิวให้ลูกค้าดูว่างาน สามสี่ ส่วน งานป้ายแบรนด์ US เนี่ยประมาณไหนยังไงนะคะ แล้วไซส์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่เลยนะคะ สามสี่ ส่วนงานป้ายแบรนด์รวม US นะคะ ไซส์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มที่ สามสิบสอง สามสิบสอง จนถึง สี่สิบแปด ห้าสิบ นี่ไซส์ใหญ่ๆ โดยไซส์ สี่สิบสี่ ขึ้นไปนะคะ อาจจะมีน้อยไม่ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ไซส์เล็กเนี่ย ยี่สิบแปด สามสิบ มีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะมากนะคะ ไม่ได้เยอะมาก หลักๆแล้วงานป้ายแบรนด์ ไซส์เนี่ยจะเริ่มที่ สามสิบสอง ขึ้นไปนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดที่สั่งสินค้านะคะ ปูจะจัดส่งคละไซส์อย่างเช่นลูกค้าต้องการไซส์ สามสิบสอง ถึง สามสิบแปด คละรวมกันกี่ตัว หรือพี่ขายแต่ไซส์ใหญ่ พี่อยากได้ไซส์ใหญ่ อย่างเช่น สี่สิบ ขึ้นไปทั้งหมดกี่ตัวนะคะ จัดส่งปูจะคละไซส์กันให้ และโทนสีต่างๆก็อย่างที่พี่เห็นนะคะ ปูจะคละกันให้เลยนะคะ ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะคะ คัดสินค้ารวมได้ทุกแบบทั้งร้านเนี่ย อาจจะมี ซี เค ปนบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เยอะมากนะ หลักๆคือปูบอกเลยว่า Lee Levi's Wrangler นะคะ เยอะมากๆเลย สามสี่ นะคะ คือไซส์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ สามสิบสอง ขึ้นไปนะคะ เห็นไหม สามสิบสอง ขึ้นไป ไซส์เล็กมีค่ะ มันน้อย น้อยมากเลยแบบ ยี่สิบแปด สามสิบ อะไรเงี้ย มันมีแต่มันค่อนข้างจะน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือ สามสิบสอง ขึ้น แล้วอยากจะกระซิบบอกดังๆเลยค่ะว่า สาม ส่วนขาลุ่ย สามสี่ ส่วนนะคะ คือบางตัวเนี่ยมันอาจจะตัดยาวนิดนึง เนื่องจากเราดูความยาวจากเป้าของเกงเป็นหลักในการตัดขา สามสี่ ส่วนขาลุ่ยเนี่ย นี่นะคะ อยากจะกระซิบดังๆเลยว่า รีวายเยอะมากๆค่ะ รีวายเยอะมากเวลาปูส่งลูกค้าต่างจังหวัดนะ รีวายเยอะมากเลย ค่ะ เป็นไงคะ Wrangler เดี๋ยวดูอีกสักนิดนึงนะคะ ไซส์สามสิบแปดแล้วก็เดี๋ยวปุ้ยให้ดูไซส์ใหญ่ งานไซส์ใหญ่ แบบสี่สิบ up นะคะก็แล้วแต่บางรอบนะคะคือบางรอบเนี่ยปุ๊เปิดกระสอบเจอกางเกงไซส์ใหญ่เยอะบางรอบก็เจอน้อยบางรอบเนี่ยเจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ห้าสิบ up ก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เวลาปุ๊ส่งเนี่ยก็คืออย่างเช่นลูกค้าสั่งไซส์ใหญ่สี่สิบขึ้นสี่สิบสองขึ้นปุ๊ก็จะคัดใหญ่สุดเท่าที่เรามีนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ สี่สิบสอง ค่ะ สินค้าจะมีเยอะกว่าที่ลูกค้าเห็นนะคะตรงนี้ปุ๊ ลงเป็นเพียงตัวอย่างให้ลูกค้าดูว่าเรามี สามสี่ส่วนงานป้ายแบรนด์รวม us นะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะเป็นแบบขาลุ่ยนะเป็นแบบขาลุ่ยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแบบ เย็บขา งานรวม us เหมือนกันนะคะแบบเย็บขาค่ะ โอเคค่ะ งานเย็บขาก็เหมือนกันสินค้าจะมีมากกว่าที่ลูกค้าเห็นนะคะปุ๊จัดวางเพียงตัวอย่างให้ลูกค้าดูเท่านั้นนะคะ งานเย็บขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วความยาวจะประมาณสี่ส่วนนะคะที่เราทำสี่ส่วนเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเวลาเอาไปใส่เนี่ยเขาชอบพับขาขึ้น แบบนี้ นะคะซึ่งถ้าเราตัดให้มันเป็นสามส่วนมันจะสั้นเกินไปถ้าลูกค้าจะพับขานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะตัดให้มันเป็นสี่ส่วน เพราะว่าเวลาลูกค้าบางคนเนี่ยเอาไปขายหรือบางคนใส่เนี่ยเขาจะชอบพับไปขาแบบนี้เห็นไหม อ่าจะชอบพับปลายขาแบบนี้พอพับปลายขาขึ้นมามันก็จะเป็นสามส่วนพอดีความยาวกำลังดีนะคะ ทรงพวกนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ ไซส์ก็เหมือนกันแล้วก็แบรนด์ก็เหมือนกันนะ แบรนด์นะคะ Lee Levi's Wrangler หลักๆเลยเอ่อหลักๆเลย Levi's เยอะมากนะคะหลักๆเลย Levi's เยอะมาก ไซส์เนี่ยก็จะเริ่มที่สามสิบสองขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ไซส์เล็กๆยี่สิบแปด สามสิบมีบ้างอาจจะไม่เยอะมากนะคะแล้วก็โทนสีต่างๆเวลาจัดส่งเนี่ยปุ๊กก็จะคละกันให้ ไซส์ก็อย่างที่แจ้งเลยค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้าที่สั่งออเดอร์เข้ามานะคะ ปุ๊จะคละไซส์ให้อย่างเช่นลูกค้าต้องการสามสิบสองถึงสามสิบแปด สามสิบสองถึงสี่สิบ คละรวมกันกี่ตัวหรือ เน้นใหญ่เน้นเล็กก็สามารถบอกได้นะคะ ผ้าสวยมากอ่ะผ้าสวยมากอ่ะ คือ Lee Levi's Wrangler มีแค่นี้เลยค่ะจริงๆคือแบรนด์อื่นเนี่ยมีมีบ้างนะคะ แต่ไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลย Levi's นี่คือแบบเพียบอ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้ามักจะมีคำถามถามเยอะว่ายกกระสอบเท่าไหร่นะคะ งานที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ คืองานขายาว ไม่ใช่ขาสั้น คืองานขายาวผู้ชายรีวายเดิมๆ ขายาวผู้ชายนะคะ เดิมๆ ที่เราเปิดกระสอบ คัดแยกขายขายาว แล้วที่เหลือเรามาตัดเป็น สามสี่ส่วนนะคะ กระสอบเดิมๆไม่มีแบบนี้ค่ะ นะคะ กระสอบเดิมๆไม่มีแบบนี้ ถ้าลูกค้าต้องการงานยกกระสอบคือลูกค้าต้องซื้อขายาวนะคะ อันนี้คือลูกค้าที่สอบถามบุ๊กมา และถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะบุ๊กมีทำให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นเองเป็นไงคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อยกกระสอบนะคะ จัดทำให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เย็บขาให้เรียบร้อยทำลุ่ยเรียบร้อย ฟอกเรียบร้อย ซักรีดให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้บุ๊กขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ